ประมาณนี้ไปเรื่อยๆค่ะ จนหมดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มบานแล้วนะ เขาเริ่มจะเป็นตากบตาเขียดแล้วนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เขาว่าสาคูต้นนะคะจะหอมจะอร่อยกว่าสาคูทั่วๆไปนะคะ จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ นี่ค่ะเป็นครั้งแรกของการเลยนะคะ การจะชวนเพื่อนมาทำต้มสาคูแท้ค่ะ สาคูต้นนะคะ จากพัทลุงค่ะ นี่เลย ข้างบ้านใจดีมากเลยค่ะ เอามาฝากกันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาต้มพร้อมๆกันค่ะ โดยการจะใช้นะคะ สาคูต้น สาคูแท้เลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ ประมาณ 3 ขีดนะคะข้าวโพดนะคะ 1 ฝักค่ะ ต้มก่อนนะ ฝานเสร็จแล้วกันก็ไปต้ม ก็มีน้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ นี่เลย แล้วก็มีกะทิค่ะ ไปค่ะ ต้มง่ายๆนะคะ ต้มอย่างไรให้น่ากินเนอะ การทำของหวานนะคะ สัดส่วนคือต้องเป๊ะ สาคูอยู่ที่ 3 ขีด การจะใส่น้ำนะคะ ตวงน้ำค่ะ ลิตรครึ่ง 1,500 ml นะคะ ถ้วยตวงของการถ้วยนี้จะอยู่ที่ 500 ml นี่ค่ะ 500 การจะใส่เต็มถ้วยเนี้ย 3 ถ้วยนะคะ ก็เท่ากับลิตรครึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ลิตรครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเสร็จแล้วนะคะ นี่เมื่อกี้การลืมบอก เพิ่มความหอมด้วยใบเตยมัดนะคะ ใบเตยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ได้กลิ่นนะ เพื่อนๆได้มาถึงเพื่อนๆจับบิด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 ให้เขาช้ำๆหน่อยนะคะ บีบบีบอะค่ะ เนี่ย แล้วก็โยนตุ๋มลงไปในหม้อแบบนี้เลยค่ะ ต้มน้ำใบเตยก่อนค่ะ เราจะต้มน้ำก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดขึ้นมาก่อนค่ะ ใบเตยของการกระจุยกระจายหมดละ นี่เลยค่ะ การจะต้มให้ใบเตยนะคะ ให้มีกลิ่นหอมๆนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วการก็จะตักใบเตยทิ้งนะคะ น้ำเดือดได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็หอมใบเตยมากๆเลยค่ะ เราจะมาทำการต้มกันนะคะ การจะใช้ไฟกลางนะ นี่ค่ะ น้ำเดือดปุดๆนะคะ วิธีการต้มสำคัญตอนนี้ค่ะ เพื่อนนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่แบบนี้นะ แล้วก็คนค่ะ ใส่เรื่อยๆแบบนี้นะคะ อย่าเทพรวดทีเดียวนะ ถ้าเทพรวดทีเดียวอ่ะ เขาจะเป็นก้อน นี่ไปเลยค่ะ แบบน้ำหยดแบบนี้ไปเลยค่ะ เรื่อยๆนะคะ ไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆค่ะ พยายามโปรยให้โดนหลังไม้พายอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะกระเด็นเหมือนสไลเดอร์อ่ะ <laughs> ใช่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  เหมือนสไลเดอร์เลย <laughs> เพื่อนต้องพยายามคนเรื่อยๆนะคะ คนให้ถึงก้นหม้อด้วย เดี๋ยวเขาจะติดก้นหม้อนะคะ นี่เลย ก็แม่กันนะสอนมาตลอดเลยเนาะ เมื่อก่อนกินแต่สาคูแป้งแม่ก็บอกว่าให้เป็นตากบตาเขียดนะลูก ตากบตาเขียด นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะ ว่าตากบตาเขียดของกาญอ่ะมันจะตาประมาณไหน อ้าวนี่นะคะ เทหมดแล้วค่ะ ทีนี้ก็จดจ่อนะคะ ในการคนค่ะ คนไปค่ะ คนเรื่อยๆนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีการค่อยๆโรยลงไปนะคะ เขาจะไม่จับกันเป็นก้อนนะคะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ อันไหนที่รู้สึกว่าเป็นก้อนเป็นก้อนนะคะ ให้เพื่อนนะกระจาย รีบกระจายออกให้หมดเลยค่ะ ต้องต้มให้สาคูสุกได้ที่ก่อนนะคะ เราถึงค่อยใส่น้ำตาล ไม่อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวความหวานนะคะ เขาจะไปรัด แล้วทำให้ต้มสุกยากขึ้นนะคะ เผลอๆอาจจะไม่สุกเลยด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ขนาดการค่อยๆโปรยนะ ยังมีแอบเป็นก้อนๆอยู่เลยนะ เพื่อนๆกระจายเร็วๆเลยนะ จนให้เขาแบบว่า เนี่ยเขายังมีความแบบ ยังขุ่นๆเยอะอยู่นะคะ ให้ใสๆ เนี่ยค่ะ เขาจะเริ่มบานแล้วนะ เขาเริ่มจะเป็นตากบตาเขียดแล้วนะคะ เราจะเริ่มเห็นเป็นวุ้นๆใสๆมากขึ้นแล้วนะคะ จากตอนแรกที่เห็นเป็น ขาวๆเยอะนะ ใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เกิน10นาทีค่ะ ได้กินแล้วเนาะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เริ่มเป็นตากบตาเขียดแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เวลาเพื่อนคนนะคะ เพื่อนคนเร็วๆนะ นี่ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ การจะใส่น้ำตาลนะคะ 1 2 3 4 5 ประมาณ 5 ช้อนค่ะ คนค่ะ ความหวานแล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ใส่ไปก่อนแล้วก็ชิมก่อน การใส่ไป 5 ช้อนนะ เดี๋ยวการชิมก่อน ยังไม่หวาน 6 7 8 8 ช้อน <laughs> นี่แหละ ใส่ไปชิมไปค่ะ ในส่วนของน้ำตาลนะคะ ดอกเกลือค่ะ ปลายช้อนชานะคะ นิดนึง เพื่อที่ว่า จะให้ความหวานนะคะ เขาเข้มข้นขึ้นนะคะ 8 9 10 ช้อนค่ะ ทั้งหมดนะคะ น้ำตาลที่การใส่ไปนะคะ 10 ช้อน ความหวานของการจะไม่หวานมากนะคะ ถ้าเพื่อนอยากได้หวานมากก็สามารถใส่ได้ค่ะ สุดท้ายค่ะ การจะใส่ข้าวโพดลงไปนะคะ นี่ เป็นสาคูต้นเปียกข้าวโพดเลยค่ะ มากน้อยตามความชอบนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ พอดีข้าวโพดการเหลืออยู่นะคะ เลยการเอามาใส่ด้วยเลย เป็นข้าวโพดที่การต้มแล้วนะคะ ข้าวโพดสุกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ พอเวลาเราเอามาลงมากวนกับสาคูอ่ะ เราจะได้แป๊บเดียวค่ะ เขาก็จะสุกแล้วนะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นข้าวโพดอย่างเดียวก็ได้นะคะ เป็นเผือกนะ เป็นเผือก เป็นมะพร้าวอ่อน เป็นแปะกล้วยอะไร ใส่ได้หมดเลยค่ะ แปะกล้วย แปะกล้วยอะไรนั่นนะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวนะคะ ใส่ได้ ข้าวโพดใส่ได้ เผือกนะคะ ใส่ได้ มันนะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ แล้วแต่เราเลยค่ะ นะคะ นี่ สุกได้ที่แล้วค่ะ หอมมากเลยค่ะ นี่ สาคูต้นนะคะ เปียกข้าวโพดค่ะ เปียกสาคูต้นใส่ข้าวโพดนะคะ แล้วแต่จะเรียกขานกันค่ะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวกาญจะมีในส่วนของกะทินะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกะทิราดกันค่ะ กะทิราดก็ทำกันง่ายๆนะคะ ค่ะ ปิดแก๊สค่ะ นี่นะคะ ตากบตาเขียดจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อนสวยงามตามท้องเรื่องค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ ก็ได้หม้อใหญ่อยู่นะคะ 3 ขีดค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำกะทิไว้สำหรับราดสาคูกันนะคะ กะทิ2กล่องค่ะ สาคูเราเยอะเนาะ กะทิ2กล่อง ใช้กะทิกล่องค่ะ <laughs> สะดวกดีค่ะ ถ้าได้เป็นกะทิสดนะ กะทิสดอ่ะจะดีมากๆเลยอ่ะ แล้วยิ่งถ้าแบบว่าสอยมะพร้าวร่วงลงมาจากต้นตุ๊บ แล้วก็ปอกแล้วก็ขูด จะหอมจะมันจะหวานมากเลยนะคะ ใส่เกลือค่ะ 1 ช้อนชานะคะ เคี่ยวค่ะ ให้เกลือละลายนะ ง่ายๆค่ะ แค่นี้เองค่ะ มีกะทิกับเกลือค่ะ แล้วก็ ให้กะทิเขาเดือดนะคะ จริงๆแล้วกะทิกล่องผ่านการพาสเจอร์ไรส์มาแล้ว <laughs> สามารถกินได้เลยนะ แต่ทีนี้เราจะไม่ทำแบบนั้น เราจะมาผ่านความร้อนอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แค่พอร้อนๆนะคะ อ้าว เสร็จแล้วค่ะ ว้าว พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวกาญจะไปตักเสิร์ฟพร้อมกันค่ะ ค่ะ มาค่ะ ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ ขั้นตอนการ ตักเสิร์ฟจ้า นี่นะคะ กาญจะใส่กะทิลงไปก่อนค่ะ หัวกะทินะคะ ใส่แบบนี้ค่ะ มากน้อยตามความชอบนะคะ ในส่วนของหัวกะทิ การชอบความเข้มข้นค่ะ การก็ถ้วยนี้กันขอ ได้กะทิแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนก็ตัก นี่ค่ะ สาคูนะคะ สาคูใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ว้าว แถมอีกหน่อย ช่วงนี้โปรโมชั่นปลายปี <laughs> ต้องมีแถม นี่เลยจ้า แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เปียกสาคูต้นใส่ข้าวโพดนะคะ สาคูต้นสาคูแท้ๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ทีนี้เลยค่ะ การบอกเลยค่ะ เพื่อนๆเจอเป็นสาคูนะคะ ตามร้านของฝากหรือไปเที่ยวที่ไหนแล้วเจอค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะ ซื้อกลับมาบ้านค่ะ สู้ราคาสักหน่อยหนึ่งนะคะ รับรองค่ะ แล้วก็เปิดคลิปกันแล้วก็ต้มแบบที่กาญบอกเนี่ยค่ะ รับรองค่ะ อร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ ใครยังไม่เคยลองต้องสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ยิ่งด้วยถ้าเกิดอร่อยได้ลองด้วยฝีมือตัวเองแล้วมันจะ มันมีความภูมิใจอะค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ลองทำกันดูค่ะ การทำได้ทุกคนก็ทำได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ